แปลไทยโดยเพจ มังงะแสนรัก ฝากสนับสนุนเพจผู้แปลกันด้วยนะครับ คุณชายเฟยคะ ฉันอยากขึ้นไปอธิบายเกี่ยวกับรูปภาพใบนั้นให้ทุกคนฟัง คุณช่วยขึ้นไปเป็นเพื่อนฉันหน่อยได้ไหมคะ แม้พูดแบบนี้มันค่อนข้างดูแปลกไปหน่อย แต่ว่าเจ้าอยู่เป็นเพื่อนฉัน อย่างน้อยฉันก็สบายใจมากกว่า ได้อยู่แล้ว พวกเธอดูนั่นสิ คุณหนูเฉินมาแล้ว เธอกำลังจะขึ้นเวที สถานการณ์พลิกกลับเหรอเนี่ย เดี๋ยวนะ พวกเธอดูสิ คุณชายเฟยก็ขึ้นไปกับเธอด้วย นี่มันเป็นไปได้ยังไง เห็นว่าที่ภรรยาในอนาคตมีรูปไม่เหมาะสม เฟยนานจึงกลับไม่โกรธเลยแม้แต่นิดเดียวเนี่ยนะ รูปภาพเหล่านี้อาจจะเป็นของจริง แต่มันก็ทำให้พี่รู้สึกต่ำต้อยมาแล้วหลายปี ดังนั้นฉันไม่สามารถยอมรับมันได้ ฉันก็ต้องช่วยพี่สาวกำจัดเงาในอดีตเหล่านั้นออกให้หมด ไม่ทราบว่าชอบเรื่องตลกขนาดนั้นเลยเหรอ ถึงปล่อยรูปตัดต่อแบบนี้ออกมานะ นี่รูปตัดต่อเหรอเนี่ย ไม่เหมือนนะ นั่นสิ คิดว่าออกไปเล่นแบบนี้ แต่ไม่กล้ายอมรับมากกว่า หรือได้แค่พูดว่าเป็นรูปตัดต่อนะ จริงด้วย ถ้าเกิดว่านี่มันรูปปลอมจริง คงต้องหาเทพผู้เชี่ยวชาญแล้วล่ะ ดูจากปฏิกิริยาของเสี่ยวอู รูปภาพพวกนี้น่าจะจริงนะ แต่ถ้าเธอไม่ต้องการจะยอมรับแล้วแล้วก็ เออเออ <laughs> รูปนี้ปลอมขนาดนี้ คงหนีไม่พ้นรูปตัดต่อแน่ๆ ไม่รู้เหมือนกันนะว่าใครจะใจดำขนาดนี้ถึงได้ตัดต่อรูปภาพพวกนี้ออกมา น่ารังเกียจชะมัด ใช่ใช่นี่มันโจมตีชื่อเสียงของเด็กผู้หญิงเลยนะ บ้าเอ้ย ฉันกับเจนจือหลานอุตส่าห์เตรียมกันอย่างระมัดระวังมาตั้งนาน ถ้าว่าสู้กับเด็กนี่ ตอนนี้ไม่ได้ในอนาคตจะยิ่งไม่มีโอกาสนะสิ จงซีน รูปใบนี้ไม่ใช่ว่าถ่ายตอนที่เธอลากน้องสาวของเธอไปร้านเหล้าหรอกหรือไง น้องสาวของเธอยังเคยได้ฉันดูอยู่เลย ทำไมเธอถึงหลอกทุกคนล่ะ แม่เจ้า เธอกำลังพูดอะไร เธอว่าใครพูดจริงกันแน่เนี่ย ไม่รู้เหมือนกันแฮะ แต่ว่าเธอคนนี้เป็นเมียน้อยนะใส่เหล้ากระดึกคงเป็นเรื่องปกติแล้วมั้ง ไปจู เธอกำลังพูดอะไร หุบปากเดี๋ยวนี้นะ เทียนห่าว ฉันแค่ไม่อยากให้ทุกคนถูกหลอก รูปใบนี้เจนจือหลานเคยให้ฉันดู บอกว่าจงซีนเล่นบ้าๆที่ร้านเหล้า และคนถ่ายรูปไว้ เธออายุไม่ถึงสิบปีก็ไปเที่ยวร้านเหล้าได้แล้ว ไม่เรื่องอะไรก็เคยทำมาแล้ว ตอนนี้เธอกำลังแกล้งทำตัวใสซื่อเพื่อหลอกคุณชายเฟย ฉันทนเห็นอีกต่อไปไม่ได้แล้ว รูปใบนี้เป็นรูปตัดต่อจริงๆนะคะ อีกอย่างตัดต่ออย่างเห็นได้ชัดเลยด้วย เธอเอาอะไรมาพูดนะ เพราะว่า ร่างกายที่อยู่ในรูปไม่ใช่ฉันยังไงล่ะ เพราะขาของฉันไม่มีไฝเหมือนอย่างในรูป และนี่คือหลักฐาน นี่เป็นไปไม่ได้ จือหลังเคยพูดกับฉันตอนที่เธอส่งรูปไหมว่าเธอเป็นคนลงมือถ่ายเอง ถ้าว่าคุณกับจือหลานเป็นคนทำ คุณน่าไปคะ ตั้งแต่เล็กจนโตพวกคุณมารังแกฉันมาโดยตลอด ในตอนนั้นฉันก็สามารถทนได้ แต่ว่าครั้งนี้พวกคุณทำเกินไปจริงๆนะ ไม่คิดเลยว่าความจริงจะเป็นอย่างนี้ คู่แม่ลูกเมียน้อยคู่นี้จะทำอะไรมาบ้างในช่วงหลายปีกันนะ ใครจะไปรู้ล่ะคะ ตระกูลเจินช่างเละเทะซะจริงๆเลย น่าตายจริง จงซินเองก็แล้วไปแล้วเถอะ ทำไมไปจูถึงไม่รู้เรื่องแบบนี้กันนะ หน้าตาของตระกูลเจินไม่เหลือชิ้นดีแล้ว คุยกันมาถึงขั้นนี้แล้ว แม้แต่คนอื่นยังเริ่มเห็นอกเห็นใจพี่สาว แต่พ่อของพวกเราในสมองยังเต็มไปด้วยหน้าตาของตัวเอง น่าขำจังเลย นี่น่ะเหรอพ่อของฉัน นี่น่ะเหรอครอบครัวของฉันนะ ไม่ต้องเสียใจนะ ส่งทั้งหมดมันมาให้ฉัน คนที่รังแกเธอ ฉันจะไม่ยอมปล่อยไปแม้แต่คนเดียว เฟยนานเฉิง ทำไมคุณถึงมักจะปรากฏตัวยื่นมือมาหาฉันตอนที่ฉันสิ้นหวังและโดดเดี่ยวอยู่ร่ำไปนะ เฟยนานเฉิงในตอนเนี้ยเหมือนกับคนคนนั้นที่ทิ้งฉันไปเลย ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไป ความสมดุลในใจของฉัน มันจะพลิกกลับเอาได้นะสิ คุณเฉิน เรื่องนี้คุณควรอธิบายให้ผมฟังนะ เออคือว่าคุณใจเฟยอย่าเพิ่งโกรธนะครับ เรื่องในวันนี้เป็นแค่ฉากกลหน เป็นแค่เรื่องเข้าใจผิด ไม่ใช่ นี่ไม่ใช่เรื่องเข้าใจผิด เอ๋ มีคนตั้งใจทำลายชื่อเสียงว่าที่ภรรยาของฉัน เรียกละเมิดสิทธิภาพเหมือนของเธอ เรื่องนี้จะตามมาให้ถึงที่สุด ฉันใจเลขาของฉันแจ้งตำรวจ ให้ตรวจสอบการกระทำของผู้หญิงคนนี้ ฟานฟานต่อสายให้ที ครับ ไม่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 นะอย่าอย่าแจ้งความนะ เชียนหาวช่วยฉันด้วย ฉันไม่อยากเข้าไปอีกแล้ว คุณคิดถึงลูกชายของเราสิคะ คุณคิดถึงนานซวง นานซวง เวนเอ้ย ถ้าไม่ใช่ว่ายังมีนานซวง ฉันไม่อยากทำให้คุณใจเผยไม่พอใจพวกผู้หญิงคนนี้เลย จงซิน เพราะเรื่องนี้มันแล้วไปแล้วเถอะนะ วันนี้เป็นวันครบรอบห้าสิบปีของบริษัท ถ้าเรียกตำรวจเข้ามาจะไม่เป็นมงคลเอา ลูกเป็นคนใจกว้างอ่อนโยนจิตใจดีอยู่แล้ว ครั้งนี้ก็ เฉินเทียนเอาคนนี้ก็น่าสนใจ ไม่กล้าออกปากขอร้องฉัน เลื่อนหัวกลับไปอ้างศีลธรรมกับเสี่ยวอูแทนเนี่ยนะ คุณเฉินน่าจะเข้าใจอะไรผิดนะ จงซินน่ะเธอใจกว้างและอ่อนโยนก็จริง ไม่เคยคิดจะคิดบัญชีกับใคร แต่ว่านะ ฉันไม่ได้เป็นคนดีซะด้วยสิ เออ เออจะใช่ แต่ทำไมถึงฉันลืมวิธีในตอนนั้น สมัยที่คุณใจเฟยขึ้นตำแหน่ง ครั้งนี้จบแน่ จบเหแน่แน่ อี น้ำที่ไหลอยู่นั้นคงไม่ใจ ใช่แน่ๆ ไม่คิดว่าเมียน้อยคนนั้นจะใจสอขนาดนี้ เสี่ยวอู ตอนที่เธอไม่ได้อยู่ข้างๆฉัน เธอใช้ชีวิตไม่มีความสุขมากเลยเหรอ ครอบครัวของเธอดูไม่สงสารเธอ และไม่ได้ดูแลความรู้สึกของเธอเลยสักนิด ทำได้แค่รู้สึกผิดต่อเธอเท่านั้น <laughs> นั่นมันเรื่องเมื่อก่อนแล้ว ตลอดชีวิตที่เหลือ ฉันจะดูแลเธอเอง เทียนหาวช่วยฉันด้วย ฉันไม่อยากเข้าไปอีกแล้ว ขอร้องแล้วช่วยฉันด้วย คุณใจเฟย เออจงซิน คุณพ่อคำขอร้องของไปจูแม่ลูกคู่นั้นน่ะ มันก็แค่จ่ายราคาสำหรับความผิดที่เธอเคยก่อไว้ และเธอสมควรได้รับมันเท่านั้นแหละค่ะ ถ้าเกิดว่าพ่อต้องการขอร้องแทนพวกหล่อนอีก เจ๊ตัดลูกตัดความสัมพันธ์พ่อลูกกับคุณตอนนี้แหละ คุณทนายคะ รูปปลอมนั้นน่าจะเป็นเจินจือหลาน ลูกสาวของไปจูเป็นคนปลอมขึ้นมาค่ะ หล่อนก็มีความผิดเหมือนกัน อย่าปล่อยเธอไปนะคะ ได้ครับคุณหนูเฉิน หลังจากที่ตำรวจตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว พวกเราก็จะยื่นฟ้องในเรื่องนี้ต่อ เรื่องนี้สร้างผลกระทบในด้านลบอย่างมหาศาล เพียงพอที่จะฟ้องพวกเธอในข้อหาหมิ่นประมาท ข้อหาหมิ่นประมาทเหรอคะ พวกเธอต้องเข้าคุกไหมคะ โดยปกติแล้วจะมีการลงโทษจำคุก สามถึงห้า ปี แค่ สามถึงห้า ปีเองเหรอ พวกเราสร้างความเสียหายให้พี่สาวฉันมากกว่า สามถึงห้า ปีอีกนะ อืม คุณเฉิน ตอนนี้ว่าที่ภรรยาของผมเหนื่อยล้ามากๆแล้ว ได้โปรดอย่าเพิ่งรบกวนเธอ ถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรเชิญคุยกับทนายของพวกเราได้เลย เดี๋ยวฉันไปส่งเธอกลับบ้านโอเคไหม อืม ขอบคุณนะคะคุณชายเฟย พี่คะ ตอนนี้พวกไปจูกำลังจะถูกจับแล้ว แต่ทำไมฉันกลับไปรู้สึกดีใจที่ได้แก้แค้นเลยอะ พี่อยู่ไหนกันแน่ ฉันอยากกอดพี่จังเลย เอ๊ะ เออเออ ไม่ต้องเสียใจนะ เรื่องทุกอย่างผ่านไปหมดแล้ว มีฉันอยู่ไม่มีใครกล้าชี้นิ้วสั่งอะไรเธอหรอก เจทำให้สองคนที่ทำร้ายเธอได้รับโทษที่ร้ายแรงที่สุด การฆ่าคนมันผิดกฎหมาย แต่ฉันมีวิธีที่จะทรมานพวกเขาไปอย่างช้าๆ คุณชายเฟย คุณอย่าใช้น้ำเสียงที่อ่อนโยนพูดคำพูดโหดร้ายแบบนี้มันน่าขำนะคะ แต่ว่าคุณชายเฟยพูดถูก เทียบกับความรู้สึกผิดต่อตัวเองแบบนี้ ฉันมีเรื่องสำคัญที่ต้องทำยิ่งกว่า ครั้งนี้ฉันต้องเอาประวัติด่างพร้อยในมือของเจินจือหลานที่เธอบังคับพี่สาวถ่ายลบออกให้หมด และไม่มีทางให้เธอมาทำร้ายพี่สาวฉันได้อีก เดี๋ยวฉันทำเองแล้วกันค่ะ ขอบคุณที่ปลอบใจฉันนะคะ เดี๋ยวนะ เน็กไทอันนี้ก็คือ นี่มันเน็กไทราคาแพงที่ก่อนหน้านี้หลอกเปาเห็นแต่ว่าซื้อไม่ได้นี่นา เฟยนานเฉิงกลับใช้มันเช็ดน้ำตาให้ฉันเหรอเนี่ย โลกของคนรวยมันน่ากลัวแบบนี้นี่เอง ได้แล้ว ยังดีที่คอมพิวเตอร์และอุปกรณ์สื่อสารของเจินจือหลานยังเปิดอยู่ ถึงแฮกเข้าไปได้ไม่ยาก ให้ฉันดูหน่อยสิว่าเธอเอารูปประวัติดำมืดพวกนั้นของพี่สาวฉันไว้ที่ไหนกันนะ หืม อยู่นั่นไง เพลง เกิดอะไรขึ้น มีคนแฮกเข้าไปในคอมพิวเตอร์ของเจินจือหลานเหมือนกับฉัน และพยายามลบรูปพวกนั้นอย่างถาวรอย่างนั้นเหรอ เคล็ดลับของระบบขณะนี้กำลังตรวจสอบ ตรวจสอบเหรอ คนนี้กำลังตรวจสอบข้อมูลรูปภาพของพี่สาวออก เขากำลังหาอะไรกันนะ มีการระบุภาพที่คล้ายคลึงกันในอุปกรณ์ network สามสิบ เครื่อง ขณะนี้กำลังลบออก เป็นการกำจัดสำเนาภาพถ่ายที่มีความเป็นไปได้ในการถูกเผยแพร่ ในเวลาอันสั้นสามารถหาอุปกรณ์ได้มากถึงเพียงนี้ในเวลาเดียวกัน เหมือนจะมีประสิทธิภาพมากกว่าฉันซะอีกนะ หรือว่ามีแฮกเกอร์ที่เก่งกว่าฉันกำลังคอยช่วยพี่สาวกำจัดประวัติด่างพร้อยพวกนี้อยู่ เขาคือใครกันนะ แล้วทำไมต้องทำแบบนี้ด้วย ลองดูหน่อยสิว่าสามารถระบุที่อยู่ ไอ พี ของคนนั้นได้หรือเปล่า ระบุตำแหน่งสำเร็จกำลังเจาะเข้าไป Yes แต่แต่ทำไมถึงเป็นที่นี่ได้ ระบุตำแหน่งบริษัทเทคโนโลยีหนานซวง หรือจะบอกว่าคนที่ช่วยฉันและพี่สาวซ่อนตัวอยู่ในบริษัทเทคโนโลยีหนานซวงเหรอ แต่ว่าเขาเป็นใครกันล่ะ ตุบ อืม เอ๊ะ เฮ้ย ที่แท้ตุ๊กตาหล่นมานี่เอง จะว่าไปตุ๊กตาตัวนี้ฉันก็มีตัวหนึ่งนี่นา ไม่บอกว่าคุณตาไว้ให้ฉันกับพี่สาวนี่นา หืม อ้า จะว่าไปตุ๊กตาตัวนี้ อ้า จะว่าไปตุ๊กตาตัวนี้ อยู่กุยลูกกลับมาแล้วเหรอจ๊ะ อยู่กุยทำไมลูกถึงเอาตุ๊กตาที่คุณตามอบให้พี่สาวหล่นบนพื้นล่ะจ๊ะ เป็นของชิ้นสุดท้ายที่ตาไว้ให้เชียวนะ ต้องดูแลให้ดีซิถึงจะถูก แม่แม่คะตุ๊กตาตัวนี้มัน ลูกก็จริงๆเลย พี่สาวของลูกก็เหมือนกัน ทำไมถึงมักจะมีปัญหากับมันจังเลย ก่อนที่พี่สาวของลูกจะเดี่ยวจากบ้านไป ก็พูดว่ามันน่ากลัว ต้องการให้แม่เอาไปทิ้ง จนทะเลาะกันมาไม่รู้กี่ครั้งแล้วล่ะ รู้สึกว่าแม่กับพี่สาวดูมีอะไรกับตุ๊กตาตัวนี้มากกว่า เพราะเป็นตุ๊กตาที่คุณตาทิ้งไว้ให้ หรือว่าบนตัวของมันมีความลับอย่างอื่นซ่อนอยู่กันนะ อยู่กุยจำได้ว่าต้องดูแลตุ๊กตาตัวนี้ให้ดีนะ อย่าทำมันหายไปเรื่อยอีกเข้าใจไหม อืม คุณแม่วางใจได้เลยนะคะ หนูจะเอามันมาวางบนชั้นวางไว้อย่างดีเลย เฮ้ย ทำแม่งอนไปซะแล้ว แม่คะ คุณตาคะ ขอโทษด้วยนะ นี่มัน